คนเกิดราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกุมนะคะ การงานนะคะ ราชินีพระจันทร์ค่ะ ระวังคำพูด ระวังความคิดเห็น ระวังการไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของคนอื่น เดี๋ยวตัวเองจะกลายเป็นติดล่างแหไปด้วย ตอนนี้ข่าวสารข้อมูลอะไรที่ได้รับ แยกแยะให้ดีๆ ตั้งสติให้ดีๆ การทำงานในช่วงนี้ โดดเด่นก็เป็นภัย ชาวราศีกุมมีพระคุ้มครอง ศัตรูจะแพ้ภัยค่ะ แต่ตัวของชาวราศีกุมจะต้องหลีกเลี่ยงความขัดแย้งด้วยค่ะ สำหรับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ยังปวดหัวกับภารกิจการงานอยู่ ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ใจเป็นอย่างมาก แต่พอในเดือนมีนาคมเนี่ย ผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ คนที่เหนื่อยหน่ายกับภารกิจเนี่ยในช่วงนี้จะดีขึ้น งานจะได้รับการส่งเสริม สมัครงานเอาไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับการพิจารณา ทำงานอยู่ในองค์กรเดิมเนี่ย ผู้ใหญ่ก็เห็นผลงานที่คุณอุตส่าห์มุมานะมีโอกาสได้พิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพร้อมกับเงินเดือนที่สูงขึ้นนะคะ คนที่ทำธุรกิจอยู่นะคะ ใบนี้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเลยในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องของการเงินน่ะมันไม่ค่อยนิ่ง รายได้ที่เข้ามากับรายจ่ายเนี่ยมันก็เสมอตัวหรือเหนื่อยมากขึ้นนะและที่สำคัญนี่ต้องระวังค่ะ คนทำธุรกิจเนี่ยจู่ๆก็ปวดหัวกับข่าวๆอะไรไม่รู้เหมือนถูกใส่ร้ายป้ายสี เหมือนถูกมีข้อมูลหรือคนทำอะไรแบบลึกลับซับซ้อนมาให้คุณรู้สึกวุ่นวายใจ คือพูดเป็นภาพรวมก็คือ มันจะเกี่ยวกับการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงมาก การชิงไหวชิงพริบที่บางทีก็ขาดคุณธรรม แต่คุณจะผ่าน ปัญหานั้นได้แน่นอนค่ะ ดูเรื่องของการเงินกันนะคะ แฮงแมนค่ะ คุณยังปวดหัวอยู่กับการเงินนะคะ เพราะว่าถึงแม้จะมีรายได้หมุนเข้ามาแต่รายจ่ายเยอะมาก บางทีรายจ่ายเนี่ยมันไม่ได้วางแผนไว้นี่จะมีการจ่ายแบบฉุกละหุกกระทันหัน ในการแก้ไขปัญหา หรือบางทีจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องคดีความ เรื่องการถูกฟ้องร้องกันมาก่อนหน้านี้นะคะ รายได้ของคุณเนี่ยในช่วงนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับ ถ้าใครทำธุรกิจกับครอบครัวเนี่ยก็รายได้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ธุรกิจบ้านที่พักอาศัย หรือเรื่องของอาหารการกินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีรายได้ ยังถือว่าดีนะคะ แต่ทีนี้รายจ่ายเนี่ย ด้วยของ การจับจ่ายที่บางทีเชื่อใจคนง่าย มีเกณฑ์ลงทุนอะไรมากมายก่ายกอง ก็จะทำให้เงินที่ควรจะได้เป็นกอบเป็นกำเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็น เงินสเปะสปะรั่วไหลไปเลยทำให้รายจ่ายคุณช่วงนี้ควบคุมไม่ได้หลายๆอย่าง บางคนทำธุรกิจหลายอย่างเนี่ยก็จะปวดหัว ใบนี้เขาก็เลยบอกว่า ใครที่ทำธุรกิจหลายอย่างแล้วไม่มีเวลาดู อาจจะถูกโกง อาจจะถูกยักยอก ลูกน้องอาจจะทำงานให้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เงินคุณก็เสียหายไป หรือธุรกิจนั้นมันไม่ได้กำไรเนี่ย ต้องตัดใจ คุณยังมีหนทางที่จะ ทำธุรกิจอื่นๆอีกเยอะ เพียงแค่ว่าคุณต้องโฟกัสจริงๆ แล้วก็มุ่งมั่นจริงๆ เรื่องของการขอความช่วยเหลือเนี่ย ถ้าคุณมีเป้าหมายมีจุดยืน แน่นอนว่าจะมีผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์อย่างแน่นอนค่ะ ความรักของคนมีคู่นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ Lover ค่ะ ครอบครัวยังรักกันดี คุณก็ให้ความรู้สึกที่ดีอะนะว่า รักครอบครัว ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวนะคะ ในขณะที่คนรักนี่เขาก็ดูแลคุณ อยากได้อะไรอะไรเงี้ย หรือให้ความช่วยเหลืออะไรเนี่ย ความสัมพันธ์ก็ยังไปอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ในช่วงนี้ก็ต้องระวังค่ะ บางทีมันจะมีเรื่องของคนรอบข้าง ญาติมิตรสนิทอะไรเงี้ย อาจจะมาป่วน อาจจะพูดอะไรให้คุณกับครอบครัวแตกแยก หรือแม้แต่ เรื่องของเพื่อนฝูงสังคม ถ้าตัวคุณ ไปฟังเพื่อนมาก ยุยงตะแคงรั่ว ก็มีปัญหากับครอบครัวได้ ก็มันเหมือนกับว่าครอบครัวคุณเนี่ยอบอุ่นดูดี มีความสุข สามีภรรยารักให้เกียรติซึ่งกันและกัน ครอบครัวสมบูรณ์ แต่ก็เป็นที่อิจฉาของคนอื่นได้นะ หรือญาติพี่น้องก็ยุยงตะแคงรั่วกันได้นะ นั้นก็ต้องหนักแน่น มีอะไรก็ต้องเปิดใจคุยกัน จะทำให้ครอบครัว เป็น The Lover ตลอดไปค่ะ ความรักของคนโสดนะคะ สองเหรียญค่ะ คุณกำลังสับสนไหม คนโสดช่วงนี้มีคนเข้ามานะ 1 หรือ 2 คนนะแล้วทำให้คุณเลือกไม่ถูกว่าเอ๊ะ คนนี้ก็ดีคนนี้ก็รักอย่างเงี้ยนะคะระวังคนจะมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะ แต่คุณอะจริงๆอะ มีคนอยู่ในใจนะแต่ว่าด้วยที่ว่ามันมีคนเข้ามาในจังหวะที่ใกล้เคียงกันและที่สำคัญถ้าใครเคยแบบ มีความรักแล้วเลิกลากันไปเนี่ย โอกาสแบบจู่ๆ กำลังจะมีแฟนใหม่เนี่ยคนรักเก่าเนี่ยกลับมาให้หัวใจปั่นป่วนได้นะคะก็เลยทำให้บอกว่า ต้องระวังตัวเองว่าเฮ้ยยังไง ไม่สับสนนะ โฟกัสดีๆว่าจะยังไงจะเลือกใครในขณะที่คุณยังมีเพื่อนใหม่นะ เพื่อนใหม่เนี่ยหน้าที่การงานดูดีมากเลยแล้วก็ให้คำปรึกษาคุณนะ แต่ มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะ ว่าคุณจะเอายังไงกันแน่เพราะดูแล้วเนี่ยสถานการณ์คือคุณยังไม่ลืมคนเก่า แล้วมันเป็นเรื่องของ กลายเป็นรักซ้อนซ่อนรัก มันจะแปลไปได้อีกว่า ตัวคุณเองก็มีคนเก่าเนี่ยเข้ามาวนเวียนเข้ามาทำให้ยังตัดเยื่อใยกันไม่ขาด แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนใหม่ที่คุยเนี่ย มันก็เหมือนคุณมีเซนส์ว่าเอ๊ะ คนใหม่เนี่ย ก็เหมือนจะมี คนอื่นเหมือนกันนะอะไรเงี้ยมันก็เลยจะแปลได้ว่า มันยังไม่ลงตัว ยังไม่เจอคนที่ใช่ ดูไปยาวๆ แต่ถ้ารู้สึกว่า มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ความรักละมันเหมือนกับมาหลอกลวงกันหรือมันไม่ใช่สักอย่างหนึ่งฉันก็ยังไม่อยากจะโฟกัสใครแล้ววุ่นวาย คุณ ไม่ต้องเลือกใครเลย คุยเป็นเพื่อนดีกว่า ไม่อย่างนั้นปัญหามันก็วนๆต้องถามตัวเองแล้วล่ะว่า จะอยู่แบบไหน จะทำใจแบบไหนที่ทำให้ตัวเอง ไม่ทุกข์กับสิ่งเหล่านี้โฟกัสไปที่หน้าที่การงานเนี่ยจะทำให้มีความสุขมากขึ้นก่อนในช่วงนี้นะคะสุขภาพร่างกายของคนเกิดราศีกุมภ์กันค่ะ สี่ไม้เท้า คุณ แบกรับ ภาระหรือเป็นเสาหลักครอบครัว แต่ว่าด้วยที่คุณอะ เป็นคนที่เหมือนกับเป็นเสาหลักหรือแบบ แบกรับปัญหาต่างๆอารมณ์มันอาจจะมีบ้างนะคะว่าหงุดหงิด สังคมรอบข้างเนี่ยมีแต่เรื่องวุ่นวายมาให้คุณช่วยแก้ไขสุขภาพคุณอะ แข็งแรงดี แต่จิตใจเนี่ยบางที ต้องหลีกหนีจากไอ้สังคมที่แบบวุ่นวาย เดี๋ยวคุณนุ่นขัดแย้งกันนะนี่มาเล่าให้คุณฟังมาปรึกษาคุณคุณกลายเป็นแบบโอ๊ยทำไมฉันต้องมารับภาระต้องมาฟังเดินทางแสวงบุญไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิ พยายามไม่ยุ่งไม่ไปโฟกัสอะไรเรื่องของใครมาก ต้องรักษาสุขภาพจิตตัวเองค่ะ จะได้มีพลังมีกำลังวังชาในการทำงานต่อสู้กับอุปสรรคทำให้เรื่องของหน้าที่การงานมันโดดเด่นขึ้นไปนะคะ เรื่องของการดูดวงชาวราศีกุมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เราจะมี คลิปเรื่องของการดูดวงตามราศีเกิดในทุกๆเดือน มาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมได้ชมค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ